สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในบทบาทอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ในการ ให้ความเห็นชอบนะครับ ให้ความเห็นชอบกับหน่วยงานราชการ หน่วยงานของรัฐนะครับ ที่จะเข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้เนี่ยจะต้องขอความเห็นชอบจากสภาท้องถิ่นเสียก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาเทศบาล หรือสภาองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นเรื่องของการเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้เนี่ยนะครับ ตามกฎหมายเนี่ยเขากำหนดจะต้อง ให้ท้องถิ่นเนี่ยให้ความเห็นชอบเสียก่อน จึงจะสามารถ ใช้ ที่ดินที่ที่เป็นพื้นที่ป่าไม้ได้นะครับ ทีนี้มีหลักเกณฑ์อย่างไรนะครับ แล้วก็มีระเบียบกฎหมายใดที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ไว้นะครับ ท่านผู้บริหารท้องถิ่น ท่านสมาชิกสภาท้องถิ่นจะได้ทราบนะครับว่า เป็นอีกหนึ่งบทบาท ที่กฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ สำหรับในเรื่องของการให้ความเห็นชอบเข้าใช้ที่ป่าไม้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มีหนังสือล่าสุดนะครับ เป็นหนังสือที่มท ศูนย์แปดศูนย์สี่จุดสาม ทับว หนึ่งศูนย์หกเจ็ด ลงวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นเรื่องของการขอความเห็นชอบจากสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ป่าไม้ตั้งอยู่นะครับ ในประเด็นนี้เนี่ยนะครับ เป็นกรณีที่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจที่ดูแลในเรื่องของการสื่อสารโทรคมนาคมในประเทศไทยในรูปแบบมหาชนจำกัด ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยบริษัทเนี่ยได้รับโอนสายสัญญาณสื่อสารที่อยู่ในพื้นที่ป่าไม้ตั้งอยู่ โดยไม่มีหลักฐานการอนุญาต ประกอบกับตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเขาได้เห็นชอบให้ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐ ที่เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ก่อนได้รับอนุญาต ให้พิจารณาดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยให้หน่วยงานดำเนินการขอเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติ ซึ่งบริษัทโทรคมนาคมเนี่ยได้ดำเนินการตามมติเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าการขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้เนี่ย จะต้องมีหลักฐานการให้ความเห็นชอบจากสภาท้องถิ่น นะครับ ซึ่งบริษัทเนี่ยได้ขอความอนุเคราะห์จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำเรื่องเข้าสภาท้องถิ่นเพื่อมีมติเห็นชอบ ให้บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติดำเนินการเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ เพื่อนำหลักฐานมาประกอบในการยื่นคำขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ให้ถูกต้อง จึงได้ขอความอนุเคราะห์ให้กรมส่งเสริมเนี่ยประสานงานไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่ออาจะได้ชี้แจงกับกรมป่าไม้ต่อไปนะครับ ทีนี้ในประเด็นข้อกฎหมายเนี่ย การขออนุญาตเข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และระเบียบคณะกรรมการพิจารณาการใช้ประโยชน์เขตป่าสงวนแห่งชาติ ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการใช้พื้นที่เป็นสถานที่ปฏิบัติงานหรือเพื่อประโยชน์อย่างอื่นของส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สิบสอง วงเล็บ หก ได้กำหนด เอกสารที่ใช้ประกอบการขออนุญาต นะครับก็ได้แก่เอกสารหลักฐานที่แสดงผลการพิจารณาให้ความเห็นชอบจากสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ป่านั้นตั้งอยู่ และพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และกฎกระทรวงการขออนุญาตการอนุญาตทำประโยชน์ในเขตป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้อ หก วรรคหนึ่ง ประกอบกับแบบคำขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในเขตป่าตามมาตรา ห้าสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้กำหนดให้ผู้ที่ประสงค์จะขออนุญาตทำประโยชน์ในเขตป่าต้องแนบเอกสารหลักฐานที่แสดงการพิจารณาให้ความเห็นจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ป่านั้นตั้งอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่า ใน เรื่องของเงื่อนไขการใช้พื้นที่เนี่ยนะครับ ตามระเบียบคณะกรรมการพิจารณาการใช้ประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติข้อ สิบสอง วงเล็บ หก เนี่ยได้กำหนดเอกสารที่ใช้ประกอบการขออนุญาต ของหน่วยงานใดก็ตามนะครับที่จะใช้ประโยชน์จะใช้พื้นที่ป่าเนี่ยนะครับ ซึ่งเอกสารนั้นก็ได้แก่เอกสารหลักฐานที่แสดงผลการพิจารณาให้ความเห็นชอบจากสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ป่านั้นตั้งอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่หน่วยงานของรัฐในการขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย จึงได้ แจ้งท้องถิ่นนะครับกรณีที่ ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐใดที่จะเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ และได้ขอให้ท้องถิ่นเนี่ยนำเสนอสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบเพื่อประกอบการขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ ขอให้สภาท้องถิ่นเนี่ยได้พิจารณาให้ความเห็นเพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายกฎกระทรวงหรือระเบียบที่เกี่ยวข้อง ซึ่งการให้ความเห็นชอบของสภาท้องถิ่นควรจะพิจารณาถึงผลกระทบในขอบที่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของตนในการดูแลสภาวะความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ กล่าวก็คือว่าหากได้รับ อนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าอันอยู่ในพื้นที่ของตนเนี่ย จะเกิดผลกระทบต่อการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ในการดูแลสภาวะความเป็นอยู่ของประชาชนตามที่กฎหมายบัญญัติไว้หรือไม่อย่างไร แล้วเสนอความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณาของอธิบดีกรมป่าไม้ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น บทบัญญัติตามกฎหมายเนี่ย การที่จะใช้พื้นที่ป่าเนี่ยนะครับเอกสารประกอบในการยื่นกับกรมป่าไม้เนี่ย จะต้องมีเอกสารการขอความเห็นชอบจากสภาท้องถิ่นเสียก่อนนะครับแต่ในการที่จะให้ความเห็นชอบเนี่ย ท้องถิ่นจะต้อง พิจารณานะครับก่อนที่จะให้ความเห็นชอบเนี่ยจะต้องพิจารณาถึงผลกระทบ นะครับที่ อยู่ในขอบเขตอำนาจหน้าที่นะครับในเรื่องของการดูแลสภาวะความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับว่า ถ้าอนุญาต ถ้าเห็นชอบให้เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่แล้วเนี่ย จะเกิดผลกระทบต่อการ ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ในการดูแลสภาวะความเป็นอยู่ของประชาชนตามที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้หรือไม่ นะครับ นี่ก็คือ อีกบทบาท ภารกิจอีกบทบาทหน้าที่หนึ่งนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการที่จะเห็นชอบในเรื่องของหน่วยงาน ต่างๆนะครับหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะใช้พื้นที่ป่าไม้ซึ่งพื้นที่ป่าไม้นั้นอยู่ในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับ กฎหมายบัญญัติเอาไว้ว่า ให้เป็น ในการขอใช้เนี่ยนะครับจะต้องเสนอต่อสภาท้องถิ่นให้ความเห็นชอบเสียก่อนด้วยนะครับ